ลาไปด้วยไปซื้อลอตเตอรี่ไอ้ดู
โอ้ยขี้ค้าน
เว้ยขี้คร้านจังไดปะเทื่อไอ้ถือเลขสามสิบล้านดีไอ้ก็สิแบ่งให้ตัวสิบล้านบ่เด้
คือน้อยแท้
เว้ยไปซื้อซื่อๆเนาะไอ้เป็นคนลงทุน
เขาก็คนไปซื้อก็ต้องคนละเครื่องตี
ว้ายบ่ได้แล้วเนาะมึงเด็กน้อยมึงเอาไปหลายสิบล้านก็บุญหัวมึงแล้ว
เอาจักหน่อยจะกลับอยู่แล้วจะเสียไปอย่างไรจะก็ให้น้องให้นุ่ง
กูบ่ได้ไปไส กูบ่ได้ไปไส
คนละเครื่อง
บ่สิบล้านก็พอ
คนละเครื่อง
สิบสิบสิบมึงจะ
คนละเครื่องก่อน
บ่บ่บ่สิบละมึงยังมาแบ่งเอ้ยมึงอีกดิ
เออก็ได้
เฮ้ยเนาะ
ก็ได้ก็ได้
ถือสามสิบล้านมานี่อุ้ยสบายเดียว <laughs> ยังเฮ็ดหยังก็เฮ็ด
เนาะ
ที่เฮาก็หลายเด้มึงนี่เห็นบ่
อืมเจ้าจะเอาเงินไปให้หยังเจ้าจะเอาเงินไปให้หยัง
คันได้สามสิบล้านบ่
แม่นแม่นแม่น
อ้ายก็ให้ปะดุยสิบล้าน
อ่าให้เอื้อยเฮาจากล้าน
อาจสิให้จักล้านสองล้านนี่ละ
พี่บ้าเจ้าก็ให้เอื้อยเฮาอันสิบล้าน
อ้ายนี่นะสิได้สองล้าน <laughs> เห็นว่าทีหมองนั้นบ่หกสีดานอ้ายสิเอาออกเบิด
ออกไปเลย
เออไอ้ปลูกบะเขือ
ปลูกมะเขือ
บะเขือเหย้า
โอ้ดีดีดีเป็นความคิดที่ดีเอ้ยเป็นความคิดที่ดีได้ปลูกอันนั้นคนกำลังอันนิยมกินได้นะ
เขือเหย้าม่วง ดีดีดี
ดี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 
นี่เราสิปลูกเหย้าลงไปเลย
มันบ่
นี่แหละที่มองนี่ตัวก็สิเฮ็ดหยังอีล่ะโอ้ปวดขา
เออสันทีตรงนี้เฮาก็ขอเด้อสนะ
สิเฮ็ดหยัง
สิเลี้ยงแบะ
ว้ายมาเลี้ยงแบ่จังได๋ปลูกไอ้ปลูกบะเขือหั่นตัวสิมาเลี้ยงแบ่แล้วมันก็ไปกินบะเขือไอ้ตัวเนาะ
จะก็ล้อมหัวมะเขือไว้แบะก็บ่ไปกิน
สิไปไอ้ล้อมจังได๋บะเขือไอ้มันย่างบ่เป็นนี่แบ่ตัวนั่นน่ะมันสิย่างไปเอง
เอาเลยแบ้เฮามันมีชีวิตมันสิอยู่แต่ซื่อวะมันก็เลาะแล้วเนาะแบ้นะ
ก็เลาะละเลาะตัวก็ต้องเฮ็ดหัวเฮ็ดหัว
บ่เจ้าหันล้อมไว้คันเจ้าย่านแบ้เฮากินเจ้าก็ล้อมไว้
กูสิไปล้อมจังได๋บะเขือกูมันบ่มีขาน่ะ
ล้อม
โอ้ยตากอบ่ได้
บ่
มึงสิมาเลี้ยง
เฮาบ่ยอมเฮาบ่ยอมมันสิเลี้ยงแบ้บ่นี่น่ะ
บ่เลยกูก็บ่ยอมเหมือนกันคันมึงสิเลี้ยงแม่มึงเลี้ยงแม่เลยไปกินบะเขือกูเบิดตัว
บ่ บ่
มึงสิว่าของซั่นว่า
บ่
บ่นักเลงตัวน่ะว้ายอีนี่แม่กูปลูกบะเขือตั้งหลายไร่มึงสิมาปลูก
บ่สิเลี้ยงแบ้นะเฮาคิดมันจะโดนเฮาสิเลี้ยงแบ้อยู่นี่
เลี้ยงกูก็บอกให้มึงเฮ็ดหัวดีๆอย่ามันออกไป
เจ้าหันเฮ็ดเจ้าได้เงินหลายกว่าเฮาน่ะ
เฮ็ดกูสิเฮ็ดจังได๋บะเขือกูมันย่างบ่ได้แบ่มันงันย่างมึงเคยเห็นบะเขือกินแบ่บ่มีแต่แบ่ต้องกิน
บ่ บ่ เห็นแต่แบ้กินมะเขือ
บ่ได้มึงต้องล้อมหัว
มันได้
อย่ามึงอย่ามาเถียงกูเด้อมึงเป็นน้องกูมึงสิเลี้ยงแบ่มึงก็ต้องล้อมหัวตัวไปกินบะเขือกูเบิดกูก็ขาดทุนติ
โมนะ แล้วเฮาเลี้ยงแบ้เด้สนะเขาอยากเลี้ยงน่ะ
มึงสิไปเลี้ยงเลี้ยงแม่มึงก็ต้องล้อม
แบ้น่ะปีนึงมันออกลูกจากเทือสองเทือเด้หกเดือนมันเกิดหกเดือนมันเกิดแบ้นี่น่ะ
กูบ่สน ออกซุมื้อกูก็บ่งึดดอกแต่ว่ามึงต้อง
บ่เฮาสิเลี้ยงแบ้บ่จังได๋เฮาก็บ่ยอมบ่
แม่นเถียงอีหยังกันอีกเดี๋ยวนี้น่ะ
เว้ยก็น้องเจ้านี่ดิ
ใกล้เคยเด้
เป็นอีหยัง
แล้วอีเนี่ยนี่มันสิปล่อยแบ่ไปกินมะเขือข่อยไหม
บ่แม่เล่านะเสียมะเขือมากินแบ้วนะ
บ่มึงน่ะตัวกูบอกมึงเลิกมั่ว
เอามะเขือเจ้าก็เริ่มหัวติบ้าได้เงินมากระไรนะ
ได้ก็สร้างแล้วแม่กูแบ่งให้มึงแล้วแม่ตั้งสิบล้านพุ่นน่ะ
มันบ่ได้
บ่ได้มึงอย่าขี้โกง
เขาเลี้ยงแบ้แบ้มันก็ต้องเลนไปเลนมามันต้องรอกินหญ้ารอกินหั่นรอกินนี่แต่ก็ต้องเริ่มหัวไว้
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวอันมันแบ่อยู่ใส่บักเขืออยู่ใส่
แบ้เขาที่ซื้อมาเลี้ยงไงแหละ
เขือข่อยก็สิปลูกนี่เด้
ฮะ
เขือข่อยกำลังสิปลูกนี่
ตกลงผู้ใดปลูกบักเขือผู้ใดเลี้ยงแบ่
เขาเลี้ยงแบ้
เฮาปลูกบะเขือ
โอ้ยอยู่ใส่บักเขืออยู่ใส่แบ่
กะบากำลังว่าสิปลูกเพราะว่าสิใส่มันไปซื้อลอตเตอรี่ คันถือเลขสามสิบล้านข่อยสิแบ่งมันสิบล้าน บัดนี้คันถือเลขสิบ สามสิบล้านข่อยสิปลูกบะเขือ มันว่าสิเลี้ยงแบ้มันก็ เฮ็ดขี้โกงข่อยตัวน่ะ
เขาโกงเจ้าบันได
ข่อยว่าข่อยสิปลูกบะเขือมันสิเลี้ยงแบ้ มันเฮ็ดจังซี่มันบ่ดีนี่นี่น้องเจ้า
เจ้านะไอ้เคยนะบดีนะเอ้ยนะเขาเลี้ยงแบ้มันยังปูมะเขือได้กำไรเท่าไหร่หนึ่งเขาเลี้ยงแบ้ปีหนึ่งออกแบ้สองเทือสองเทือบางเทือมันก็ได้สองสามโตสี่โตห้าโตหกโตไปเลยแล้ว
บะเขือกูสิส่งข้ามประเทศลาวพุ่นน่ะ
โอ้
โอ้ย
ยมะเขือเจ้าน่ะคัดปูมันไปคิดทูดมันก็ตายก็ไม่ได้ขายคือเก่า
ไอ้กู
โอ๊ยโอ้ยเนาะแล้วซื้อไปลอตเตอรี่ซื้อไป
ยังกำลังปรึกษากับมันอยู่ให้มันไปซื้อมันยังบ่ไปอยู่
โอ้ยเนาะโอ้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  วันนั้นสิเลี้ยงแม่สิปูมะเขือ อันพากันฟันเฟื่องแต่เดี๋ยวนี้ไป
เจ้าเละนอนเจ้าเละ
หาเบิ่งว่าเบิ่งกล้วยอีนี่ก็ไปล้างถ้วยล้างซ้ำไปไหมไปนึ่งข้าวไปไหม
ยันเจ้าเละเอ้ยก็เลยให้เขาน่ะนอนเจ้าน่ะ